รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน ช่วงเป็นเงินเป็นทอง สนับสนุนโดยสินเชื่อธุรกิจรายย่อยจากธนาคารออมสินเรื่องธุรกิจรายย่อยออมสินดูแลคุณมากกว่าใครสอบถามโทรหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Money Shot โดยผมยุทธนากระบวนแสงนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับวันนี้ก็มีกิจกรรมให้ร่วมลุ้นกันด้วยนะครับอย่าพลาดนะครับคำถามถามว่าเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษห้าเดือนจากธนาคารออมสินให้อัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่ครับระหว่างข้อหนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีหรือข้อสอง หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีถ้าทราบคำตอบนะครับส่งคำตอบมาผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ไลน์ ไอ ดี ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวเชิญได้เลยนะครับ และช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับเป็นช่วงเป็นเงินเป็นทองสนับสนุนโดยสินเชื่อธุรกิจรายย่อยจากธนาคารออมสินเรื่องธุรกิจรายย่อยออมสินดูแลคุณมากกว่าใครสอบถามโทรหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า ช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับไปดูกรณีศึกษาของบริษัท สตาร์ ปิโตรเลียม รีไฟนิ่ง จำกัดมหาชนหรือ SPRC ผมเชิญผู้จัดการส่วนนักลงทุนสัมพันธ์บริษัท สตาร์ ปิโตรเลียม รีไฟนิ่ง จำกัดมหาชนหรือ SPRC คุณสุทธนุช กิตติพงษ์วิเศษให้เกียรติมาคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับ คุณสุทธนุชสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อขอบคุณที่ให้เกียรติมาร่วมรายการมาคุยกับเราในวันนี้ด้วยนะครับคุณสุทธนุช
ค่ะยินดีค่ะ ยินดีค่ะ
ครับเมื่อปีที่แล้วปีหกสิบเอ็ดทั้งปีทาง สตาร์ ปิโตรเลียม รีไฟนิ่ง จำกัดมหาชนหรือว่า SPRC ทำไมกำไรค่อนข้างปรับตัวลดลงค่อนข้างเยอะครับ
ค่ะ ผลกระทบเนี่ยมันมาจากในช่วงไตรมาสที่สี่อะค่ะ เพราะว่าจะเป็นช่วงที่ราคาน้ำมันเนี่ยตกลงค่อนข้างเยอะนะคะ จาก
อืม
ค่าเฉลี่ยของไตรมาสสามอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบสี่ เหรียญต่อบาร์เรล สำหรับตัวราคาน้ำมันดิบนะคะ ลดลงเหลืออยู่ที่ประมาณสัก หกสิบเจ็ด เหรียญต่อบาร์เรลในช่วงไตรมาสที่สี่อะค่ะ
ครับ
ก็จะเห็นได้ว่าลดลงประมาณ เจ็ด เหรียญนะคะ ทำให้เหมือนโรงกลั่น
อืม
ก็ไม่เฉพาะโรงกลั่น SPRC นะคะ เป็นโรงกลั่นทั้งทั่วโลกเลยค่ะ รับรู้ตัวที่เป็นขาดทุนจากสต็อกน้ำมัน มันมีผลขาดทุนในช่วงไตรมาสที่สี่ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ล้านเหรียญนะคะ
ครับ
เลยส่งผลต่อ performance ของกำไรทั้งปีเนี่ยค่อนข้างต่ำลงกว่าปีก่อนค่อนข้างเยอะนะคะ
ครับ หลักๆคือเกิดจากการขาดทุนจากสต็อกน้ำมันค่อนข้างหนักในไตรมาสสี่มันก็เลยดึงกำไรทั้งปีที่แล้วทั้งปีปรับลดลงไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับ
สต็อกน้ำมันใช่ค่ะ ไตรมาสสี่ค่ะ ถูกต้องค่ะ ค่อนข้างเยอะเลยค่ะ
อ่า ก็ทำให้กำไรสุทธิปีที่แล้วปีหกสิบเอ็ดของ สตาร์ ปิโตรเลียม รีไฟนิ่ง จำกัดมหาชนหรือ SPRC กำไรสุทธิเหลือเพียง สอง พันสองร้อยหกสิบสาม ล้านบาทนะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ถ้าเทียบจากช่วงเดียวกันของปีก่อนปี หกสิบ กำไรตั้ง แปดพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาทนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่คือสาเหตุสำคัญที่ทำให้กำไรปีที่แล้วปี หกสิบเอ็ด ถ้าเทียบกับปี หกสิบ ลดลงไปประมาณสัก เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
เพราะว่าถูกฉุดจากการขาดทุนจากสต็อกน้ำมันไตรมาสสี่เป็นหลักเลยนะครับ
ไตรมาสสี่เป็นหลักเลยค่ะ
เอ่อก็ทำให้กำไรทั้งปีปีที่แล้วถูกฉุดโดยรวมตามไปด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
นะครับทีนี้ครับมาดูหน่อยครับสถานการณ์น้ำมันตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยผ่านไปแล้วหนึ่งไตรมาสเนี่ยเริ่มขยับดีขึ้นบ้างแล้วใช่ไหมครับคุณสุทธนุช
ขยับขึ้นบ้างในในช่วงไตรมาสที่หนึ่งอะนะคะ ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างตามที่เขาคาดการณ์กันเอาไว้อะค่ะ
ครับราคาน้ำมันก็ขยับดีขึ้นมาบ้างถ้าเทียบกับช่วงไตรมาสสี่ของปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ซึ่งในช่วงที่ที่ราคาน้ำมันมีการขยับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ
นะ
โรงกลั่นก็จะมีการรับรู้กำไรจากสต็อกน้ำมัน จะเป็นขาตรงกันข้ามกับขาดทุนนะคะ
อืม ครับสถานการณ์ก็ขยับดีขึ้นไตรมาสสี่เนี่ยขาดทุนจากสต็อกน้ำมันเพราะฉะนั้นไตรมาสหนึ่งก็มีลุ้นจากขาดทุนไตรมาสที่แล้วไตรมาสที่หนึ่งก็อาจจะกลับมามีกำไรจากสต็อกน้ำมันนะครับนะครับทีนี้ขอความรู้ระหว่างบรรทัดหน่อยเขาบอกว่าธุรกิจโรงกลั่นเนี่ยกำไรจะมากกำไรจะน้อยขึ้นอยู่กับค่าการกลั่นอันนี้จริงไหมครับคุณสุทธนุช
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ จริงค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยธุรกิจโรงกลั่นเราจะไม่ได้อิงราคาน้ำมันที่มันจะไปลิงก์กับตัวยอดขายนะคะ จริงๆเนี่ยธุรกิจโรงกลั่นเนี่ยเป็นธุรกิจที่อยู่ตรงกลางระหว่างธุรกิจที่เป็นขุดเจาะน้ำมันกับธุรกิจที่เป็นปั๊มน้ำมันนะคะ
ครับ อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราจะให้ความสำคัญกับตัวค่าการกลั่น ซึ่งเป็นตัวกำไรของตัวโรงกลั่นนะคะ
ครับ
ซึ่งค่าการกลั่นเนี่ยเกิดจากการที่เอาราคาขายผลิตภัณฑ์หักด้วยตัวที่เป็นต้นทุนของการกลั่นก็คือน้ำมันดิบค่ะ
นะ นะ ง่ายๆเขาบอกว่าก็เอาราคาน้ำมันสำเร็จรูปไปหักด้วยราคาน้ำมันดิบ
ใช่ค่ะ
นะก็จะออกมาเป็นใกล้เคียงกับค่าการกลั่นจริงๆใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วปัจจุบันเนี่ยค่าการกลั่นดีขึ้นบ้างไหมถ้าเทียบกับปลายปีที่แล้วถ้าเทียบกับช่วงต้นปีครับ
ถ้ามองของค่าการกลั่นของช่วงไตรมาสที่หนึ่งนะคะ ดีขึ้นกว่าในช่วงไตรมาสที่สี่ค่ะ
อืม
ก็วิ่งอยู่ในช่วงประมาณสักสี่เหรียญถึงห้าเหรียญประมาณนั้นนะคะ
ครับค่าการกลั่นก็ขยับเพิ่มสูงขึ้นนะครับ
ต่อบาร์เรลค่ะ ขยับเพิ่มขึ้นดีกว่าในช่วงไตรมาสที่สี่ค่ะ
เพราะฉะนั้นสำหรับธุรกิจโรงกลั่นเนี่ยกำไรจะมากหรือกำไรจะน้อยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัวแปรอะไรบ้างครับคุณสุทธนุชครับ
กำไรของธุรกิจโรงกลั่นเนี่ยจริงๆมีมีหลายปัจจัยนะคะ
ครับ
ต้องบอกเลยว่าธุรกิจโรงกลั่นเนี่ยเป็นธุรกิจที่มีปัจจัยภายนอกที่เราควบคุมไม่ได้ค่อนข้างเยอะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นราคาน้ำมันหรือว่าค่าการกลั่นก็ตาม
ครับ
แต่ในมุมของโรงกลั่นแล้วเนี่ยค่ะ สิ่งที่จะเป็นตัวทำให้เหมือนกับว่ารายได้หรือว่ากำไรเยอะขึ้นก็จะมีโครงการข้างในที่ทำการปรับปรุงกำไรอย่างเช่นของ SPRC ก็จะมีโครงการปรับปรุงกำไรที่เราเรียกว่า บริป เป็นโครงการที่พยายามที่จะหา ไม่ว่าจะเป็นการใช้ครูดที่มีความหลากหลายเพิ่มขึ้น
ครับ
หรือใช้ครูดที่มีราคาถูกเพื่อให้ตัวกำไรของเราเพิ่มขึ้น
ครับ
หรือพยายามที่จะมีการขาย Product ของเราให้กับลูกค้าภายในประเทศให้ได้เยอะที่สุดอะค่ะ
ครับ
เพราะว่ากำไรจากการขาย Product ในประเทศเนี่ยจะมีค่าการกลั่นที่สูงกว่าการขายส่งออกอย่างเงี้ยค่ะเป็นต้น
ครับ
ก็จะเป็นปัจจัยภายในที่เราพยายามทำให้กำไรค่าการกลั่นของเราเพิ่มขึ้นน่ะนะคะ เพราะเรา
ครับ
สามารถควบคุมตรงนี้ได้อะค่ะ
อ่า ก็มาจากการพยายามลดต้นทุน หรือการพยายามขาย Product ให้มีความหลากหลายมากขึ้น เพราะ Product แต่ละอย่างเนี่ยก็จะมีกำไรเนี่ยหรือค่าการกลั่นแตกต่างกันออกไปนะครับ
ใช้ตัวน้ำมันดิบ ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วมองแนวโน้มค่าการกลั่นปีนี้เนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยทิศทางแนวโน้มจะเป็นยังไงบ้างครับเนี่ย
ที่บริษัทมองก็คืออยู่ในช่วงประมาณ ห้าถึงเจ็ด เหรียญต่อบาร์เรลนะคะ
อืม
สำหรับตัวค่าการกลั่น คือในบางช่วงเนี่ย
ครับ
อาจจะต่ำกว่า ห้า เหรียญ หรือบางช่วงอาจจะวิ่งไปที่สูงกว่า เจ็ด เหรียญก็ได้ค่ะ แต่ว่าโดยค่าเฉลี่ยแล้วของอุตสาหกรรมโรงกลั่นของประเทศไทยเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
ถ้ามองย้อนกลับไปสักประมาณ สามถึงสี่ ปี
อืม
เนี่ยค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าอยู่ในช่วงประมาณ ห้าถึงเจ็ด เหรียญ
นั่นหมายความว่าปีนี้มีลุ้นค่าการกลั่นจะกลับมาอยู่ในภาวะปกติอีกครั้งหนึ่งอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นะครับ เอาละครับ ช่วยบอกให้เราฟังหน่อยนะครับ ว่าปัจจุบันเนี่ยสัดส่วนรายได้หลักๆ และส่วนแบ่งทางการตลาดของ SPRC เนี่ยรายได้หลักมาจากไหน ส่วนแบ่งการตลาดเนี่ยเราอยู่ตรงไหนนะครับของกลุ่มอุตสาหกรรมนี้ครับ คุณสุทธนุชครับ
ค่ะ ก็ในประเทศไทยเนี่ยเราจะมีทั้งหมด หก โรงกลั่นนะคะ
ครับ
ซึ่งโรงกลั่น SPRC เนี่ยจะมีส่วนแบ่งการตลาดอยู่ประมาณสัก สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของ
อืม
กำลังการผลิตทั้งหมดของโรงกลั่นในประเทศไทยอะค่ะ
ครับ
โดยสัดส่วนรายได้หลักๆของเราเนี่ยเราขายน้ำมันดีเซลประมาณสัก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์นะคะ
ครับ
แล้วก็น้ำมันเบนซินอีกประมาณสัก ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าส่วนใหญ่ที่เราขายให้ก็จะเป็นบริษัทเชฟรอน
ครับ
ประมาณ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทางบริษัทปตท.อีกประมาณ
อืม
สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ครับ
ที่เหลือก็จะขายให้กับกลุ่มปิโตรเคมีใกล้ๆโรงกลั่นของเราอะค่ะ
ครับนะครับ มีส่วนแบ่งการตลาดประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าตลาดรวมนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อ่า แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยขายน้ำมันดีเซลมากกว่าน้ำมันเบนซินนะครับ คุณสุทธนุช
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะครับลูกค้าหลักๆก็มีทั้งเชฟรอนแล้วก็มีปตท.ด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ปตท.ด้วยค่ะ
อ่า นะครับ นี่คือภาพของ SPRC นะครับ
ค่ะ
เอาละครับ ถ้าจะถามถึงธุรกิจสถานีบริการน้ำมัน ปัจจุบันเนี่ยถามให้ชัวร์ก่อนนะว่า SPRC เนี่ยมีสถานีบริการน้ำมันเป็นของตัวเองแล้วบ้างหรือยังครับเนี่ย
ไม่มีค่ะ ไม่มีนะคะ ปัจจุบันเราไม่มีสถานีน้ำมัน
ครับ
สถานีน้ำมันเป็นของตัวเองนะคะ
นั่นน่ะสิ ยังไม่เคยเจอเลยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ แล้ว SPRC มองยังไงบ้างเกี่ยวกับธุรกิจสถานีบริการน้ำมันครับเนี่ย
ค่ะ เรามีการ study หลายๆธุรกิจนะคะ ที่มันจะตอบโจทย์กับ SPRC มากที่สุด แต่สถานีน้ำมันเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในธุรกิจที่เราทำการศึกษาอยู่เหมือนกัน
อืม
เพราะจริงๆแล้วเรามองว่าหนึ่งในกลยุทธ์ของ SPRC คือเราต้องการขายผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปของเราให้ขายไปในประเทศให้ได้เยอะที่สุดนะคะ
อืม
ซึ่งถ้าเกิดเรามีสถานีน้ำมันเป็นของเราเองเนี่ย
ครับ
มันก็จะช่วยตอบโจทย์ในเรื่องนี้ เพราะว่าอย่าง อย่างที่เรียนไปก็คือการขายในประเทศเนี่ย มันมีกำไรหรือมีค่าการกลั่นที่เยอะกว่าการขายส่งออก
อ่า ปัจจุบันเราเน้นขายส่งว่างั้นเถอะ ถ้ามีสถานีบริการน้ำมันเป็นของตัวเองนั่นคือเราก็อยากจะขายปลีกโดยตรงต่อผู้ใช้น้ำมันด้วยเช่นเดียวกันใช่ไหมครับ
ขายส่ง ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่ากำไรมันน่าจะมากกว่าใช่ไหม
มันก็จะมีกำไรในส่วนของที่เป็นสถานีน้ำมันเพิ่มขึ้นนะคะ
คุณ สุทธนุช ครับอะไรคือโอกาสที่รออยู่ถ้าทาง SPRC เนี่ยวันหนึ่งเนี่ยมีธุรกิจสถานีบริการน้ำมันเป็นของตัวเองจริงๆเนี่ยอะไรคือโอกาสที่รออยู่บ้างครับถ้าจะลุยในธุรกิจเนี่ยครับ
ต้องเรียนว่าคือมันเป็นการการันตียอดขายที่เราขายไปอะนะคะแน่นอนคือเวลาที่เราผลิตน้ำมันออกมาจากโรงกลั่นเนี่ยเรามี
อืม
outlet ที่รองรับในส่วนของน้ำมันที่เราทำการผลิต
อืม
นะคะความเสี่ยงของธุรกิจมันก็จะน้อยลงอะค่ะ
ครับมีที่จัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของตัวเอง
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีอัตรากำไรที่น่าจะเพิ่มมากขึ้น
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็เป็นคล้ายๆกับมีจุดขายผลิตภัณฑ์ต่างๆของตัวเองด้วยอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วตกลงจะได้ข้อสรุปเมื่อไหร่สำหรับการเดินหน้าลุกสู่ธุรกิจสถานีบริการน้ำมันของ SPRC ครับเนี่ย
ต้องเรียนก่อนนะคะว่าเราไม่ได้ศึกษาแค่ธุรกิจสถานีน้ำมันอย่างเดียว
ศึกษาหลายอย่าง
มีหลายธุรกิจหลายอย่างซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยปกติแล้วเนี่ย
อ่า
SPRC เราเนี่ยจะไม่ค่อยออกมาบอกกับนักลงทุนจนกว่าจะให้ทางคณะกรรมการของบริษัทเนี่ยค่ะมีการอนุมัติก่อนว่าเราจะไปในทิศทางไหนเราถึงจะออกมาให้ข่าวกับทางนักลงทุนซึ่งจริงๆคาดว่าภายในหนึ่งปีข้างหน้าเนี่ยค่ะน่าจะพอเห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นแล้วค่ะว่าทิศทางของโรงกลั่น
ครับ อืม ครับ
SPRC เนี่ยจะมีการสนใจหรือว่าไปลงทุนในธุรกิจไหนบ้างนะคะ
ครับตอนนี้แค่เล็งๆอยู่และไม่ใช่เล็งแค่ธุรกิจสถานีบริการน้ำมันอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
เล็งธุรกิจประเภทอื่นๆด้วยนะ
ใช่ค่ะก็มีการศึกษาในหลายๆธุรกิจค่ะ
อ่า ครับรอสักปีหน่อยไว้ชัดเจนเมื่อไหร่เนี่ยค่อยมาคุยกันต่อกันแล้วกันนะครับคุณสุทธนุชนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาละครับทีนี้มาดูกันหน่อยว่าอะไรคือแผนในการที่จะสร้างความเข้มแข็งและเติบโตของ สตาร์ ปิโตรเลียม รีไฟนิ่ง จำกัดมหาชนหรือ SPRC ในปีนี้อีกสามไตรมาสที่เหลือจะขยับขยายตรงไหนจะทำอะไรบ้างเท่าที่พอเปิดเผยได้ครับคุณสุทธนุชครับ
ค่ะค่ะปีนี้ค่ะเป็นปีที่ค่อนข้างมีความ challenge กับบริษัทเหมือนกันเพราะว่าเรามีการปิดซ่อมบำรุงใหญ่ของโรงกลั่นนะคะซึ่งจริงๆเราทำทุกๆ
อืม
ห้าถึงหก ปีครั้งหนึ่ง
ครับ
ซึ่งค่อนข้างแตกต่างจากโรงกลั่นอื่นๆนะคะแล้วก็รวมถึงเรามีการทำโครงการเพิ่มกำลังการผลิตจากปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาร์เรลต่อวันนะคะเพิ่มไปเป็น
ครับ
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาร์เรลต่อวันนะคะรวมถึงโครงการอื่นๆอีกประมาณ ยี่สิบหก โปรเจกต์อะค่ะ
ครับ
ซึ่งทำการในเรื่องของการปรับปรุงแล้วก็เพิ่มความเชื่อถือได้แล้วก็ประสิทธิภาพของโรงกลั่นเพราะฉะนั้นต้องต้องเรียนว่าปีนี้เราจะใช้เงินค่อนข้างเยอะนะคะ
อืม
แล้วก็อาจจะเห็นว่าทางหลายๆเจ้าก็จะมีการปรับในเรื่องของราคาลงด้วยเหมือนกันเพราะว่าเงินลงทุนที่ใช้ในปีนี้ค่อนข้างเยอะค่ะ
ครับ ครับ
ซึ่งเราได้มีการแจ้งกับทางตลาดไปแล้วว่าเราจะมีเงินลงทุนประมาณ สองร้อยห้าสิบหก ล้านเหรียญที่จะมีการใช้ในปีนี้สำหรับการปิดซ่อมบำรุงแล้วก็โปรเจกต์ต่างๆที่เกี่ยวข้องทั้งหมดอะค่ะ
อ่าสอง ร้อยห้าสิบหก ล้านดอลลาร์สหรัฐสำหรับงบลงทุนในปีนี้ปี
ใช่ค่ะ
หกสอง นะครับ
ใช่ค่ะ
คิดเป็นเงินไทยก็น่าจะมากกว่า แปดพัน ล้านบาทนะครับ
ถูกต้องค่ะ
จะใช้ในการปิดซ่อมบำรุงครั้งใหญ่ ห้า ปีมีครั้งหนึ่ง
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ไปลงทุนในโครงการเพิ่มกำลังการผลิตในหน่วยกลั่นน้ำมันดิบด้วย
ใช่ค่ะ
และก็หน่วยผลิตปลายน้ำอื่นๆนะครับ
ถูกต้องค่ะ
กำลังการผลิตปัจจุบัน หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาร์เรลต่อวัน
ค่ะ
ตั้งเป้าจะเพิ่มเป็น หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาร์เรลต่อวันนะครับ
ใช่ค่ะ
เอ๊ะถ้าทำได้เนี่ยจะสร้างรายได้เพิ่มได้ทันทีไหมครับเนี่ยถ้าเสร็จเนี่ย
อ่าจริงๆแผนของเราคือในเดือนพฤศจิกาปีนี้ค่ะทำทำการปิดซ่อมบำรุงใหญ่
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนักลงทุนจะเห็นตั้งแต่ต้นปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไป
อืม
ก็จะเห็นได้ว่าปริมาณของการขายเนี่ยจะเพิ่มขึ้นตามตัวกำลังการผลิตที่เรามีการปรับเพิ่มขึ้นค่ะ
จะเห็นชัดๆคือปีหน้าว่างั้นเถอะ
ปีสองใช่ค่ะปีหน้าถูกต้องค่ะ
นะครับ ทีนี้ผมย้อนกลับมาถึงการปิดซ่อมบำรุงครั้งใหญ่ทุกๆห้าปีนะครับ
ค่ะ
ถ้าจะไม่ผิดครั้งล่าสุดก็สักกุมภาพันธ์ปีห้าเจ็ดใช่ไหมฮะ
ถูกต้องค่ะ
นะปีนี้ก็คาดว่าน่าจะไปปลายปีหรือเปล่า
เป็นเดือนพฤศจิกาค่ะ ปีนี้ค่ะ
อ่า ไปปลายปีนี้นะครับ
ปลายปีค่ะ
นะครับปิดซ่อมบำรุงครั้งใหญ่ผลกระทบจะเป็นยังไงแล้ววางแผนลดผลกระทบเอาไว้ยังไงบ้างครับเนี่ย
ค่ะ ทางบริษัทก็ได้มีการวางแผนไว้ล่วงหน้าอยู่แล้วนะคะ
ครับ
การปิดซ่อมบำรุงเนี่ยมันมันจะใช้เวลาประมาณ สามสิบ กว่าวัน ปิดทุกๆยูนิต ทุกๆหน่วยกลั่นของบริษัทเลยอะค่ะ
อ่า ครับ
ยอดขายอาจจะหายไปเลยสักประมาณเดือนกว่าๆนะคะแต่ว่าในช่วงที่ปริมาณการผลิตมันหายไปเนี่ย
อืม
เราก็มีแผนที่จะทำการ
ครับ
import น้ำมันเข้ามาเพื่อให้ไม่กระทบต่อความต้องการ
ครับ
การใช้น้ำมันในประเทศด้วยอะค่ะ
อ๋อลูกค้าจะได้ไม่ไม่กระทบใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่านะครับพอเห็นภาพนะครับทีเนี้ยทาง SPRC เนี่ยตั้งเป้าการเติบโตปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทั้งปีเอาไว้แค่ไหนครับเนี่ย
ปีนี้เรามี activity ใหญ่ๆค่อนข้างเยอะ บวกกับการใช้เงินค่อนข้างเยอะอะค่ะ
ครับ ครับ
ก็คือต้องเรียนว่ามันเป็นปีที่ค่อนข้างมีความท้าทาย แล้วก็
อืม
จะเห็นได้ว่ากำไรอาจจะมีการปรับลดลงตาม
อืม
การใช้เงินที่ได้กล่าวเอาไว้ในจำนวน สองร้อยสิบหก ล้านเหรียญนะคะ
ครับ
การเติบโตเนี่ยมันอาจจะถ้าเทียบกับปีก่อนๆมันมันจะลดลงแน่นอนนะคะ
ครับมีโอกาสที่ปีนี้การเติบโตจะลดลงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นะครับทีนี้ครับปรากฏว่ามีบทวิเคราะห์จากอย่างน้อยสองโบรกนะครับโบรกแรกเนี่ยอย่างยนต้าเนี่ยเขามีการปรับลดประมาณการกำไรสุทธิปีนี้ของ SPRC ลงมาตั้ง หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เขาคาดว่าปีนี้กำไรสุทธิทั้งปีจะเหลือประมาณสัก
ค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านนะนะส่วนอีกโบรกหนึ่งอย่าง
ค่ะ
Financial Cyrus เนี่ยปรับลดประมาณการกำไรของ SPRC ในปีนี้ลดลงเบาๆประมาณ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คาดว่ากำไรจะเหลือประมาณสัก
ค่ะ
สามพันเก้าร้อย ล้านบาทคิดยังไงกับบทวิเคราะห์ของสองโบรกนี้ครับเนี่ยใกล้เคียงไหมครับ
ค่ะ จริงๆต้องเรียนว่าสองโบรกเนี้ยค่ะที่ได้มีการปรับราคาลงเนี่ยค่อนข้างไปในทิศทางเดียวกับการที่เรามีแผนในการใช้เงินปีนี้อยู่แล้วนะคะ
ครับ ครับ
จำนวนเงินที่เราใช้ สอง
อืม
ร้อยห้า ห้าสิบหก ล้านเหรียญเนี่ยค่ะ
ครับ
มันจะกระทบกำไรของปีนี้โดยตรงเลยด้วยเหมือนกันนะคะคือครึ่งหนึ่งเนี่ยกระทบจากกำไรโดยตรงเลยค่ะ
อืม ครับ ครับ
ทำให้เหมือนกับว่ามีการปรับลดตัวราคาซึ่งจริงๆมันก็ค่อนข้าง
อืม
make sense กับในเรื่องของเงินลงทุนที่ใช้ในปีนี้อยู่แล้วอะค่ะตามที่โบรกเขาได้มีการ
ครับ ครับ
forecast เอาไว้อะค่ะ
การวิเคราะห์ของโบก็ใกล้เคียงกับสถานการณ์จริงตามที่เราได้แจ้งตลาดไปแล้ว
ของปีนี้
นะครับก็ส่งสัญญาณกันอย่างตรงไปตรงมาเลยนะครับว่ากำไรอาจจะสู้ปีที่แล้วไม่ได้ก็เลยต้องถามต่อว่าปีนี้ปีหกสองเป็นแบบนี้แล้วปีหน้าปีหกสามปีหน้าฟ้าใหม่ล่ะครับ
ค่ะ ค่ะถูกต้องค่ะ ค่ะ
สถานการณ์จะเป็นยังไงล่ะครับคุณสุทธนุช
ถ้ามองในมุมของปีหน้าเนี่ยต้องดีขึ้นแน่นอนค่ะ
อ่า
เพราะจริงๆต้องเรียนว่าวัฏจักรของธุรกิจเราเนี่ยเรามีการปิดซ่อมบำรุงทุกๆ ห้าถึงหก ปีใช่ไหมคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นผลกระทบเนี่ยมันจะกระทบแค่ปีเดียวก็คือปีนี้ ปีถัดไปเนี่ยมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ ก็คือจะมีกำไรแล้วก็มีรายได้ที่มีการเติบโต
ครับ เพราะฉะนั้นมีความมั่นใจว่าปีหน้าทุกอย่างน่าจะกลับคืนเข้าสู่ภาวะปกติทั้งอัตราการเติบโตแล้วก็อัตรากำไรด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับสำหรับปีหน้านู้นเลยปีหกสามนะครับ
ใช่ค่ะปีหกสามค่ะ
อ่านะ นะครับเอาละครับในฐานะผู้จัดการส่วนนักลงทุนสัมพันธ์ของ สตาร์ ปิโตรเลียม รีไฟนิ่ง จำกัดมหาชนหรือว่า SPRC นะครับมีอะไรจะฝากไปยังผู้ถือหุ้นมีอะไรจะฝากไปยังผู้ลงทุนเชิญครับ
ค่ะ จริงๆต้องเรียนนะคะว่าธุรกิจโรงกลั่นเนี่ยมีปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้ค่อนข้างเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของราคาน้ำมันเอ่ยหรือว่าตัวค่าการกลั่นเอ่ยนะคะ
ครับ
แต่ว่าในมุมของปัจจัยที่เราควบคุมได้เนี่ยก็คือพยายามหาในเรื่องของการปรับปรุงกำไรเพื่อทำการเพิ่มตัวค่าการกลั่นให้ได้เยอะที่สุด
อืม
ซึ่งก็จริงๆก็จะส่งผลต่อทางเงินของทางผู้ถือหุ้นอยู่แล้วนะคะ
ครับ
อย่างที่เรียนไปก็คือปีนี้ค่อนข้างเป็นปีที่ท้าทายของ เอส พี อาร์ซี
อืม
เนื่องจากมีการปิดซ่อมบำรุงใหญ่แล้วก็โครงการต่างๆที่มีการใช้เงินค่อนข้างเยอะนะคะ
ครับ
แต่หลังจากปีนี้เป็นต้นไปเนี่ยเราก็มองว่าจะมีกำลังการผลิตใหม่ที่เพิ่มขึ้นนะคะ
อืม
รวมถึงแนวโน้มของทิศทางตลาดน้ำมันที่มันน่าจะมีทิศทางที่มันเริ่มดีขึ้นนะคะ
ครับ
ทำให้มองว่าน่าจะเป็นปีที่ดีขึ้นตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปอะค่ะ
อืม ครับถ้านักลงทุนสงสัยว่าตกลง
ค่ะ
SPRC เนี่ยเป็น Growth Stock หรือว่าเป็น Dividend Stock กันแน่เนี่ยคุณสุทธนุชจะว่ายังไงครับเนี่ย
ค่ะ ปัจจุบันเนี่ยเราเป็น dividend stock
อืม
เพราะว่าเรายังไม่ได้บอกว่าเราจะมีการลงทุนตรงส่วนไหนเพิ่มเติมบ้าง
ครับ
ก็เลยอยากให้มองว่าหลังจากที่เราได้มีการขอระยะเวลาในการศึกษาก่อนเบื้องต้นนะคะ ว่าเราจะไปในทิศทางไหน แล้วเราก็จะบอกอีกทีหนึ่งค่ะว่าเราจะลงทุนตรงนี้ตรงนี้เราอาจจะเปลี่ยนเป็น
นะครับ
growth stock ในอนาคตก็ได้ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นถามว่าตกลงเป็นหุ้นประเภทไหนคำตอบก็คือยังคงยืนยันว่าเป็น
ค่ะ
Dividend Stock หรือว่าหุ้นปันผลนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ยืนยันว่าถ้าสถานการณ์น่ะกลับมาสู่ภาวะปกติหลังจากผ่านความท้าทายปีนี้ไปแล้วเนี่ยก็มีโอกาสเป็น
ค่ะ
Growth Stock กับเขาได้ด้วยเหมือนกันใช่ไหมครับคุณสุทธนุช
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราศึกษาอยู่แล้วค่ะในหลายๆธุรกิจค่ะ
ครับ ครับก็ขอให้สามารถทำได้ตามเป้าที่วางไว้ทุกประการนะครับคุณสุทธนุช
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
วันนี้ขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับคุณสุทธนุชครับ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่ให้เกียรติค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับคุณสุทธนุช กิตติพงษ์วิเศษ ผู้จัดการส่วนนักลงทุนสัมพันธ์ บริษัทสตาร์ ปิโตรเลียม รีไฟนิ่ง จำกัดมหาชน หรือ SPRC ให้เกียรติมาคุยกับเราในช่วงนี้ หวังว่าคงจะเห็นภาพและก็แนวโน้ม การเดินหน้าของ SPRC ในปีนี้ได้ชัดมากขึ้น มีมาฝากกันในช่วงนี้ครับ คุณผู้ฟังครับ บริษัทศุภาลัยจำกัดมหาชน ขอเชิญร่วมงานสัมมนาฟรีที่ไม่ควรพลาด พบกับสุดยอดวิทยากรทางด้านการลงทุน และผู้เชี่ยวชาญฟื้นฟูดวงตาวิถีธรรมชาติ ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ณ ชั้น สามสิบสาม อาคารศุภาลัยแกรนด์ทาวเวอร์ ถนนพระรามสาม นะครับ ผู้สนใจติดต่อสำรองที่นั่งด่วนโทร หนึ่งเจ็ดสองศูนย์ หรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สุภาลัย ดอท คอม และทั้งหมดนี้ก็คือรายการ Money Shot โดยผมยุทธนา กระบวนแสง วันนี้เวลาหมดแล้วผมยุทธนาลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ช่วงเป็นเงินเป็นทอง สนับสนุนโดยสินเชื่อธุรกิจรายย่อยจากธนาคารออมสิน เรื่องธุรกิจรายย่อย ออมสินดูแลคุณมากกว่าใคร สอบถามโทร หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน ดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน